กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลกุดรัง นอกจากจะมีการจัดสวัสดิการขั้นพื้นฐาน เรายังมีสวัสดิการที่มากกว่าเกิดแก่เจ็บตาย เช่น การแก้ไขปัญหาที่ดิน ที่ทำกินและที่อยู่อาศัย การบริหารจัดการน้ำให้เกิดความมั่นคงต่อเกษตรกร การสร้างป่าชุมชนเพื่อเป็นแหล่งทรัพยากร การส่งเสริมอาชีพที่ต่อยอดจากการจัดการดินน้ำป่า การดูแลเด็ก เยาวชน และผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ผมชื่ออุดรแสงโคตรครับก็เป็นคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลกุรัง
วีรพลเดือนจันทึกนะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลของกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลกุดลังครับ
สำหรับเรื่องดินนี้กองทุนของเราได้จัดตั้งกองทุนที่ดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองทุนสวัสดิการของเราก็ร่วมกับ ชุมชนกับสภากรชุมชนเพื่อ นำที่ดินเป็นที่สาธารณะเหล่านั้นเราก็ไปจัดสรรให้พี่น้องเข้าไปอยู่ เห็นว่าแต่ละปีละปีนะครับมีทั้งแล้งทั้งฝนถ้าแล้งซ้ำซากปีสองปีนี้พี่น้องก็ อดอยากลำบากแน่นอนเพราะว่าเราการเกษตรทางกองทุนมีแนวคิดว่าเราจะหยุดภัยแล้งด้วยแสงอาทิตย์ ก็เลยขอเป็นโครงการเข้าไปยังกรมอนุรักษ์พลังงาน ก็ได้งบประมาณมาร้อยกว่าบ่อ ก็มีสมาชิกห้าร้อยกว่าคนมีเงื่อนไขว่าบ่อหนึ่งมีสมาชิกไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนแล้วก็มีที่ดินนะครับตามกำหนดที่โครงการเขากำหนด ส่งเสริม เกษตรกรในการทำปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกผักพืชสวนครัวเป็นการลดรายจ่ายสร้างรายได้ เรื่องป่ากุดลางของเรามีพื้นที่สาธารณะเยอะกองทุนสวัสดิการของเราก็ได้ออกสำรวจพื้นที่สาธารณะที่เป็นป่าใหญ่ๆที่ตรงนั้นมีพื้นที่อยู่เฉพาะป่าสี่ร้อยกว่าไร่เราก็ได้ไปมุ่งเน้นตรงนั้นคือทำเป็นป่าชุมชนป่าที่เราสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่หมู่เก้าเป็นป่าปิดป่าเปิดแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ฮักกุดลัง ลวดน้ำนี้ไปฝั่งโน้นนะ มันจะเป็นที่ของ กองทุนสวัสดิการของเรา ที่เราได้มาเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ก่อนนี้ป่านี้มันจะเป็นป่าเสื่อมโทรมนะเป็นที่ของศูนย์พัฒนาที่ดินเนี่ยเขาจะปลูก ไอ้ต้น ยูคาลิปตัสทั้งป่าเลยต้นขนาดนี้เต็มไปหมด แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์มีแต่มีแต่ไม้ยูคาอย่างเดียว ไม้อย่างอื่นก็เลยไม่เกิดด้านล่างมันจะไม่มีเพกมีต้นไม้เล็กๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีต้นน้ำแมวนี่ก็ไม่มี มันในดินดินเสื่อมโทรม ก็เลยขอเขามาทำเป็นป่าปิดป่าเปิดครับ ขอใช้พื้นที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลกุดรัง ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลกุดรังได้พื้นที่มาจากศูนย์พัฒนาที่ดินขอนแก่นจำนวน เจ็ดสิบเก้า ไร่เราเราแยกเป็นส่วนด้านหน้าเป็นศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้นี่จะมีสระน้ำมีอาคารมีเรือนเพาะชำศูนย์กระจายสินค้า นอกจากนั้นก็จะเป็นป่าป่าปิดนี่คือปลูกไม้พยุงจำนวน สี่พัน ต้น ป่าเปิดนี่คือ หลากหลายชนิด เช่นขนุนมะม่วงไอ้พืชที่กินได้ต่างๆพืชที่กินไม่ได้ก็ผสมผสานอยู่ในแปลงเดียวกัน
อาชีพก็จะเป็นลงที่บ้านมั่นคงเขาก็จะมีที่ดินให้พี่น้องก็จะได้มีอาชีพอย่างปลูกผักปลูกไร่มันปลูกผักสวนครัวและหารายได้พิเศษ
จะเห็นได้ว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลกุดรัง นอกจากก้าวข้ามผ่านสวัสดิการขั้นพื้นฐาน เกิด แก่ เจ็บ ตาย แล้วยังมีการช่วยสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในทุกมิติ จะเห็นได้ว่ากองทุนนั้นไม่ใช่เรื่องของฌาปนกิจเพียงอย่างเดียว กองทุนเป็นองค์กรทางสังคม ไม่ใช่องค์กรการเงินกองทุนเป็นหุ้นส่วนของท้องถิ่น ในการพัฒนาตั้งกองทุนขึ้นมานั้น เพื่อช่วยตนเอง ช่วยผู้อื่น และช่วยชุมชน
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.